ตัวแทนเครือข่ายครูผู้ปกครองสี่ภาคนำจดหมายเปิดผนึกและมอบกระเช้าเกษียณปลอดเหล้าให้ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการเพื่อขอบคุณผู้บริหารในกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ได้สนับสนุนส่งเสริมให้มีการจัดงานเลี้ยงเกษียณปลอดเหล้ามาโดยตลอดทุกปีโดยในช่วงเช้าเวลาประมาณ
โอกาสที่ดีซึ่งเราเอง ก็ต้องการปรารถนาการมีส่วนร่วมอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ใช่ว่าห้ามแต่ โรงเรียนไม่ให้บริการจัด แต่น่าจะมีส่วนมาตรการ ภาคในส่วนไหนบ้าง
สิบจุดสิบห้า นาฬิกานางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เข้ามาทักทายและกล่าวชื่นชมให้กำลังใจและให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้วย
จดหมายเปิดผนึกถึงผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ เรียน ผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการ กับผมนายธีรชาติสมบูรณ์ผล ข้าราชการบำนาญสังกัดสพฐ กระทรวงศึกษาธิการ และตัวแทนเครือข่ายครูและผู้ปกครองสี่ภาค ขอขอบคุณที่ท่านได้ออกมาพบพวกเราในครั้งนี้ ปัจจุบันความสูญเสียจากการดื่มเหล้าเบียร์สูบบุหรี่ การพนัน เป็นภัยคุกคามลูกๆของเราที่ยังอยู่ในวัยเรียน ซึ่งพวกเราทุกคนในบทบาทครูและผู้ปกครอง ก็ช่วยกันดูแลอย่างเต็มกำลัง ภายใต้การทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว ในวิกฤตเศรษฐกิจที่คนทั้งประเทศกำลังเผชิญอยู่ โรงเรียนและครู เป็นเสมือนบ้านหลังที่สองและพ่อแม่ที่สองของลูกๆเราที่พูดเช่นนี้ มิใช่โยนภาระให้ครู ให้โรงเรียน ในห้วงเวลาที่ผ่านมาเราเห็นปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของครูตามหน้าสื่อต่างๆจากการดื่มเหล้าเบียร์ และอบายมุขอื่นๆทำให้พวกเรารู้สึกไม่สบายใจ แม้จะมีข่าวร้ายในหน้าสื่อต่างๆ ในแต่ละห้วง เวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมา เครือข่ายครูและผู้ปกครองสี่ภาค ก็ได้รับรู้ข่าวดี ว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ ซึ่งเป็นหน่วยงานการศึกษาภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ ได้ขับเคลื่อน รณรงค์ให้หน่วยงานการศึกษา ในสังกัดทั่วประเทศ จัดงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการปลอดเหล้าเบียร์บุหรี่ งานเลี้ยงวันครูปลอดเหล้าเบียร์บุหรี่ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีมากต่อสังคมพวกเราเครือข่ายและผู้ปกครองสี่ภาค รู้สึกชื่นชม และมีความมั่นใจต่อระบบการศึกษาเพิ่มขึ้น จากงานเลี้ยงวันครูปลอดเหล้าเบียร์บุหรี่ งานเลี้ยงเกษียณปลอดเหล้าเบียร์บุหรี่ที่กระทรวงศึกษาธิการ และสพฐ.ได้ขับเคลื่อนต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน พวกเราเครือข่ายครูและผู้ปกครองนักเรียนสี่ภาค จึงได้รวมตัวการเดินทางมาพบท่านในวันนี้เพื่อ หนึ่ง ขอขอบคุณท่านที่ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการสร้างค่านิยมครูให้ถูกต้อง สอง ขอเป็นกำลังใจให้ท่านขับเคลื่อน งานเลี้ยงวันครู และงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการ ให้ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ปลอดบุหรี่ ปลอดการพนัน อย่างต่อเนื่องในทุกปี เพื่อสร้างค่านิยมที่ถูกต้องของครู และยังเป็นการรักษาจรรยาบรรณวิชาชีพครู ให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม โดยเครือข่ายครูและผู้ปกครองสี่ภาค จะติดตามและเป็นกำลังใจให้กับท่านอย่างต่อเนื่อง ด้วยจิตคารวะ เครือข่ายและผู้ปกครองสี่ภาค ณ กระทรวงศึกษาธิการ ณ วันนี้ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม
ในในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการและก็ในส่วนของสพฐวันนี้ต้องขอบคุณเครือข่ายครูและผู้ปกครองจากทั้งสี่ภาคนะครับ ต้องต้องขอบคุณท่านจริงๆเลยที่ท่านได้อุทิศเวลาได้ทุ่มเทเสียสละและก็ตั้งใจทำโครงการที่ดีๆสพฐเองเห็นถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นของท่านนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองท่านก็ได้เน้นย้ำในเรื่องนี้ว่าครูจะต้องเป็นต้นแบบต้องเป็นตัวอย่างให้กับสังคมเพราะฉะนั้นโครงการงดเหล้าเพราะเราเป็นครูนะครับโครงการเกษียณปลอดเหล้าวันครูปลอดเหล้าอะไรนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่ครูทุกคนจะต้องช่วยกันนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือขอบคุณจริงๆนะที่ท่านวันนี้มีทั้งลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็มาด้วยนะครับผู้ปกครองก็มาด้วยสพฐคงต้องให้ความสำคัญกับวันนี้เป็นพิเศษและก็จะต้องช่วยทำต่อไปนะและต้องขยายผลให้เต็มทุกพื้นที่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกษียณปลอดเหล้าเพราะเราเป็นครู